ในหลายจังหวัดทีเดียวนะคะ เริ่มมีผู้ปกครองของนักเรียนติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็แพร่กระจายเชื้อไปยังนักเรียนจนทำให้ต้องมีการประกาศปิดการเรียนการสอนในหลายจังหวัดไปแล้วค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะครับ2จังหวัดที่พบในกรณี
โรงเรียนบ้านดงแสนสุข ตำบลดงเย็น อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานีเขต 3 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 อำนวยการโดย ผู้อำนวยการ นงลักษณ์ หงคำ ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ได้ให้ทุกโรงเรียนในสังกัด งดการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ และให้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ on air on demand และ on hand ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน 2564 เป็นต้นมา โดยโรงเรียนบ้านดงแสนสุขได้จัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานดังนี้ 1. รูปแบบออนไลน์ 2. รูปแบบ on demand 3. รูปแบบ on hand 1. รูปแบบออนไลน์ จะจัดการเรียนการสอนโดยผ่านโปรแกรม Google Meet และ Google Classroom 2. รูปแบบ On Demand จะจัดการเรียนการสอนโดยผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น กลุ่มไลน์ โดยให้ครูผู้สอนทำการบันทึกวิดีโอ และส่งให้กับนักเรียน 3. รูปแบบ On Hand โดยครูแจกใบงานและใบความรู้ให้กับนักเรียนในแต่ละสัปดาห์
คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเป็นการบวกจำนวนเต็ม ซึ่งคลิปที่แล้วเป็นกรณีที่จำนวนที่เหมือนกัน คลิปนี้จะเป็นกรณีที่ต่างกันนะครับ อย่าลืมนะครับที่ครูแนะนำตรงคลิปแรกตอนเริ่มต้น สีน้ำเงินนี่แทนด้วยจำนวนเต็มบวก สีแดงแทนจำนวนเต็มลบ มาดูตัวอย่างเลยนะครับ 5 บวกลบ 2 5 สีน้ำเงินเป็นจำนวนเต็มบวก ลบ 2แทนด้วยสีแดงตั้งหลักให้ตรงกันนะครับตั้งแถบสีให้ตรงกันแล้วข้อตกลงของเราถ้าสีต่างกันตรงกันหักออกนะครับ ตรงกันหักออก ตรงกันหักออกเอาดูนะครับทีนี้ที่เราเหลือก็จะเป็นเหลือสีน้ำเงิน3ลูก ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินสีน้ำเงินก็คือบวก5บวกลบ2เท่ากับ3นะครับบวก3มาดูกรณีตัวอย่างที่2นะครับตัวอย่างต่อไปลบ5บวก2ตอนนี้ตัวตั้งเป็นลบ5ลบ5เป็นสีแดงนะครับตั้ง สีแดง5แถบสี บวกด้วย2นะครับ2เป็นสีน้ำเงิน แถบสีน้ำเงิน2ตั้งหลักให้ตรงกัน หลักการเดิมนะครับพิจารณา สีต่างกันตรงกันหักออกนะครับหักออก หักออก เหลือแดง3นะครับดังนั้นผลลัพธ์ของข้อนี้ก็คือลบ5บวก2จะเท่ากับ ลบ3นะครับ
สวัสดีค่ะเด็กนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องอักษรสามหมู่นะคะอักษรสามหมู่มีอยู่ทั้งหมด3อย่างนะคะ 1 อักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำตอนนี้เรามารู้จักกับอักษรกลางกันก่อนนะคะอักษรกลางมีอยู่ทั้งหมด9ตัวนะคะอักษรกลางมีอยู่ทั้งหมด9ตัวได้แก่กอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าบอใบไม้ปอปลาและออ่างนะคะมีหลักการท่องจำง่ายๆนะคะหลักการท่องจำของอักษรกลางมี ดังนี้นะคะ ไก่ จิก เด็ก ตายบนปากโอ่งนักเรียนจะสังเกตได้ว่าดอเด็กและดอชดาออกเสียงเหมือนกันคือออกเสียงดอเหมือนกันนะคะส่วนตอเต่ากับตอประตักออกเสียงตอ เหมือนกันนะคะ มารู้จักกับอักษรกลางอีกครั้งหนึ่งนะคะอักษรกลางมีทั้งหมด9ตัวนะคะได้แก่กอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าบอใบไม้ปอปลาและออ่างค่ะหลักการท่องจำของอักษรกลางคือไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งอันนี้คืออักษรกลางนะคะมี9ตัวนะคะต่อไปเป็นอักษรสูงนะคะ
การลบแบบไม่มีการกระจายจำนวนเลข2หลักเป็นยังไงนะมาดูกัน ดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็คือสมมติ 48 ลบ 25 48 ลบ 25 การทำทีละหลัก เริ่มจากหลักหน่วยก่อน หลักหน่วย สีแดงนะ ต่อไปหลัก10ให้เป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับ นี่ การลบเลข2หลักให้เริ่มจากหลักหน่วยก่อน หลักหน่วยก็คือ8ลบ5ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม8ลบ5ลบแบบเลข1หลัก 8ลบออก5เลย 1 2 3 4 5เหลือเท่าไหร่ เหลือ3เราก็ใส่เลข3โอเคไหม นี่ใส่เลข3ตรงนี้เลย ตรงหลักหน่วย ต่อไปหลัก10ใช่ไหม หลัก10 4ลบ2 4ลบ2นี่4ลบออก2 1 2เหลือเท่าไหร่ เหลือ2ใช่ไหมครับ ใส่เลข2เลย นี่แสดงว่าข้อแรกนี่ ตัวอย่างแรกนี่เราตอบ 23 ยากไหมยากไหม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิพัฒน์สุภัยโพ จากการศึกษาคลิปการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เนื่องในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 ต้องเรียนที่บ้าน ขอรายงานผลการเรียนครับ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวไม่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายคน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา